JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เจอกันเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับ ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองนะครับ เนื่องจากที่เราต้องมาเจอกันในรูปแบบของออนไลน์นะครับ ถ้านักเรียนสังเกตนะครับ ก็จะมีการแพร่ระบาดของเชื้อ ไวรัสโควิดนะครับ รอบ 2 นะครับ ซึ่งคาบนี้นะครับครูเทพก็จะมาให้ความรู้นะครับ แล้วก็มาบรรยายนะครับ ในเรื่องของหลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ถ้านักเรียนทุกคนนะครับ ได้เข้ามารับชมรับฟังการบรรยายนะครับ ก็อยากจะขอความร่วมมือนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจ เรียนและก็ฟังนะครับ ในเรื่องของหลักการเคลื่อนไหวร่างกาย แต่ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับความหมายของการเคลื่อนไหวก่อนนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ การเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ ก็หมายถึง การนำทักษะการเคลื่อนไหวตามธรรมชาตินะครับ ของมนุษย์มาประกอบกับจังหวะ และก็เสียงดนตรีนะครับ เป็นการวางรากฐานการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ เป็นการ เสริมสร้างความแข็งแรงนะครับ ความคล่องตัวนะครับ และ ความสัมพันธ์ระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ ในการเคลื่อนไหว ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะนี่ก็คือความหมายนะครับ แล้วก็หลักการของการเคลื่อนไหวนั่นเอง ต่อไปนะครับ รูปแบบที่ 1 ก็คือการเคลื่อนไหวอยู่กับที่นั่นเองนะครับ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ ก็หมายถึงการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายเรานะครับ โดยที่ร่างกายของเราครับไม่ได้เคลื่อนที่นั่นเอง จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เช่น การยืนเหวี่ยงแขนนะครับ ขา การหมุนแขน หมุนขานะครับ ลำตัว ไม่ว่าจะเป็นการก้ม การเงย การบิดลำตัวนะครับ การดัน การดึง การผลักนั่นเองนะครับ ต่อไป การก้มตัวนะครับ ก็คือการที่เราครับ งอพับข้อต่างๆของร่างกายเรานะครับ ที่จะทำให้ร่างกายส่วนบนนะครับ เข้ามาใกล้ส่วนล่างของร่างกายนั่นเองนะครับ ต่อไปการยืดหรือการเหยียดตัวนะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวที่ตรงกันข้ามนั่นเองนะครับ ตรงกันข้ามยังไงก็คือการเคลื่อนไหวที่ตรงกันข้ามกับการก้มตัวนั่นเอง โดยพยายามเหยียดทุกส่วนของร่างกายให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนวิชาพละศึกษานะครับ เราก็ได้ฝึกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายครูก็จะมีรูปภาพนะครับ ให้นักเรียนได้ดูนะครับ เพื่อจะให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ การบิดตัวก็คือการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ โดยการบิดลำตัวท่อนบนไปรอบๆนั่นเองนะครับ และต่อไปการหมุนตัวคือการหมุนตัวไปรอบๆร่างกายนะครับ มากกว่าการบิดตัวโดยการหมุนรอบจุดใดจุดหนึ่งนั่นเอง ต่อไปการเหวี่ยงหรือการแกว่งนะครับ ก็คือ การเคลื่อนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย แขนขาลำตัวครับ ให้เป็นรูปโค้งนะครับรูปแบบต่อไปนะครับคือการเอียงก็คือการพับลำตัวครับ ด้านข้างให้เป็นส่วนโค้งเข้าหาพื้น ต่อไปการดัน การดันก็คือการเคลื่อนโดยการออกแรงกดนะครับ หรือการดันเป็นการดันออกจากร่างกายนั่นเองนะครับ การดึง การดึงก็คือการเคลื่อนไหวที่ตรงกันข้ามกับการดัน คือการออกแรงดึงเข้าหาร่างกายนั่นเอง หรือดึงไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ ต่อไปการโยกตัวนะครับ ก็คือการย้ายน้ำหนักนะครับ จากส่วนหนึ่งของร่างกายไปยังอีกส่วนหนึ่งของร่างกายนั่นเอง ส่วนทั้งสองจะต้องแตะพื้นคนละครั้งสลับกันไปนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่ครูเทพได้อธิบายในเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ ครูเทพก็ได้หยิบยกตัวอย่างนะครับ รูปภาพ2รูปภาพมาให้นักเรียนได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ภาพที่1ถ้าเราสังเกตนะครับ ภาพที่1คนนอนนะครับ นอนราบกับพื้นนะครับ และยกเข่าขวาขึ้นมาบริเวณหน้าอกตัวเองนะครับ แล้วก็ยกเข่าซ้ายสลับกันไปมานะครับ อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ ต่อไปภาพที่2นะครับ การกระโดดตบมือเหนือศีรษะนะครับ ยืนในท่าตรงแล้วก็กระโดดตบมืออย่างที่เราฝึกในคาบวิชาพละนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกในรูปแบบของ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นั่นเอง ต่อไปนะครับ รูปแบบที่2คือการเคลื่อนไหวที่เคลื่อนที่นั่นเองนะครับ การเคลื่อนไหวที่เคลื่อนที่หมายถึงการเคลื่อนไหวร่างกายโดยที่ร่างกายครับเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ เช่น การเดิน การวิ่ง กระโดดนะครับ การกระโดดเขย่ง การวิ่งสลับเท้านะครับ หรือการ ควบม้านั่นเองนะครับ ต่อไปการเดินหมายถึงการถ่ายน้ำหนักตัวจากเท้า ไปยังอีกเท้าหนึ่งนะครับ ในขณะเปลี่ยนน้ำหนักตัวเท้าข้างใดข้างหนึ่งจะอยู่กับพื้นนะครับ และน้ำหนักของเท้าที่ลงสู่พื้นจะถ่ายจากส้นเท้าไปยังปลายเท้านั่นเองนะครับ ต่อไปการวิ่ง การวิ่งก็จะหมายถึงการก้าวเท้าสลับกันทีละข้างนะครับ โดยการถีบเท้าส่งตัวขึ้นพ้นจากพื้นนั่นเอง งอเข่าสูง ถ่ายน้ำหนักตัวจากเท้าหลังไปเท้าหน้านั่นเองนะครับ ลงสู่พื้นด้วย ปลายเท้า และในขณะถ่ายน้ำหนักตัวนะครับ เท้าทั้งสองไม่อยู่บนพื้นนั่นเอง อันนี้ก็รูปแบบของการเดินและการวิ่งนะครับ รูปแบบต่อไปนะครับคือการกระโดด การกระโดดก็หมายถึงการสปริงตัวขึ้นจากพื้นนะครับ แล้วลงสู่พื้นด้วยเท้าทั้งสองนั่นเอง และก็พร้อมๆกันนะครับ ต่อไปการลื่นไถลหมายถึงการเคลื่อนที่ไปทางด้านข้างนะครับ โดยก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ออกไปทางด้านข้าง แล้วลากเท้าอีกข้างหนึ่งนะครับ ไปชิดนั่นเอง พร้อมกับเปลี่ยนน้ำหนักตัวมายังเท้าที่ลากเข้ามาชิดนะครับ ต่อไป การกระโดดเขย่งหมายถึง การที่เราครับสปริงตัวขึ้นจากพื้น ด้วยเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แล้วลงสู่พื้นด้วย เท้าข้างเดิมนั่นเองนะครับ รูปแบบต่อไปนะครับก็คือการก้าวกระโดดเขย่งนะครับ ก็หมายถึง เป็นการรวมท่าทางการเดินกับท่าทางการกระโดดเขย่งเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับ เพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและข้างหลังนั่นเองนะครับ ต่อไปการวิ่งสลับเท้าหมายถึง การนำเอาท่าทางการวิ่งกับการกระโดด เขย่งมารวมกันนั่นเองนะครับ โดยการสปริงเท้าทั้งสอง ขึ้นพ้นพื้น พร้อมกับดึงเท้าที่อยู่ข้างหลังนะครับ เอาไปไว้ข้างหน้านั่นเองนะครับ ลงสู่พื้นด้วยปลายเท้าทั้งสองพร้อมกัน เท้าจะสลับกันนำตลอดการเคลื่อนไหวนะครับ ถ้าเคลื่อนไปข้างหน้าน้ำหนักตัวจะอยู่ที่เท้าหน้านั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่ครูเทพได้อธิบายนะครับ ให้นักเรียนได้ รับฟังแล้วนะครับ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวที่เคลื่อนที่นะครับ ครูเทพก็มีตัวอย่างรูปภาพให้ดูนะครับ ภาพที่1นะครับ การวิ่งขึ้นทางลาดชันหรือการวิ่งขึ้นบันได อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่เคลื่อนที่นั่นเองนะครับ การกระโดดข้ามยาง อันนี้ก็เคลื่อนไหวจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ หรือจะเป็นการวิ่งลงห่วงที่กำหนดไว้นะครับ หรือกระโดดลงห่วงที่กำหนดไว้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่เคลื่อนที่นะครับ สำหรับ ในรายวิชาสุขศึกษานะครับ ครูเทพก็ได้ให้ความรู้ในเรื่องของการเคลื่อนไหวแล้ว สุดท้ายนี้นะครับ นักเรียนนะครับ อย่าลืมดูแลในเรื่องของสุขภาพนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับ โควิดระบาดรอบที่2แล้วก็ให้เราหมั่นล้างมือที่ถูกวิธี 7 ขั้นตอนนะครับ รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ มีวินัยต่อตนเองนะครับ สวมแมสตลอดเวลานะครับ เมื่อออกจาก ที่บ้านนะครับ สุดท้ายนี้ครูเทพก็ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.